อาบน้ำด้วยกันเพิ่มความหวานฉ่ำให้คู่รัก สวัสดีครับเทนวิกกูรูความรักของสาวๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับผมอีกครั้งวันนี้ผมมีเคล็ดลับเพิ่มความโรแมนติก เพิ่มความหวาน เพิ่มความ sweet ให้คู่รักนะครับ บางทีเราจะต้องกลับไปทำอะไรที่มัน sweet ที่มันให้มีความรู้สึกเขินๆอายๆให้มันเพิ่มความหวาน เติมความสดชื่นให้กับความรัก อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราได้ทำร่วมกันเนี่ยมีการปฏิบัติพัดวีกันนิดหน่อยๆ มีการดูแลกันนิดๆหน่อยๆ มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งใจฟู พอใจฟูปุ๊บมันก็จะมีความหวานหวานมี moment สีชมพู moment หัวใจกลับคืนมาในชีวิตคู่ วันนี้สิ่งที่ผมเอามานำเสนอสาวๆก็คือ การอาบน้ำด้วยกัน สาวๆรู้เปล่าว่าการอาบน้ำด้วยกันเนี่ยมันสามารถ continue มันสามารถ return มันสามารถฟื้นฟู passion ได้อย่างดีที่สุดเลย ถ้าคุณเป็นคู่รักที่แบบเฮ้ยเริ่มเบื่อกันแล้ว แฟนก็ไม่ค่อยทำการบ้าน ตัวคุณเองก็ไม่ค่อยอยากทำการบ้านกับแฟน ไม่รู้จะหาวิธีไหนดี วันไหนนะ อารมณ์ดีๆคึกๆ อากาศดีๆ ฝนตกฟ้าครึมๆ หรือตอนกลางคืนแบบแฟนกลับเร็ววันนี้เฮ้ยคุยกัน happy กินข้าวเย็นกัน happy ลองชวนกันอาบน้ำดู คุณรู้ไหมว่าการที่เราได้อาบน้ำด้วยกันเนี่ยมันเป็นการเติมความรักได้อย่างดีที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งเลย เวลาอาบน้ำด้วยกันเนี่ยผมแนะนำเลยนะ ให้ปิดไฟในห้อง บางคนบอกโค้ชหนูอายค่ะไม่อยากให้แฟนเห็นหุ่นอุ้ยหนูเขินหนูนู่นหนูนี่หนูนั่น ปิดไฟซะ ให้มันมีแสงสลัวสลัวจากภายนอกเข้ามา หรือถ้าอยากเพิ่มความโรแมนติกหน่อยนึงนะ หาเทียนหอมมาจุด ผมแนะนำนะ เทียนอาจจะเป็นกลิ่นกุหลาบก็ได้กลิ่นกุหลาบจะมีผลในการปลุกอารมณ์ผู้หญิงนะฮะกลิ่นลาเวนเดอร์ก็ได้ลาเวนเดอร์จะมีผลในการปลุกอารมณ์ผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงด้วยเช่นกัน หรือกลิ่นแบบ feel jasmine feel มะลิอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะกลิ่นที่มีความเป็นอโรมาก็ดีเหมือนกันนะครับ มันจะช่วยผ่อนคลายช่วย relax นะฮะเราก็ test ดูว่าตัวเราชอบกลิ่นสไตล์ไหน แฟนเราชอบกลิ่นสไตล์ไหน แล้วก็หากลิ่นที่มันอยู่ตรงกลางที่เราทั้งคู่ชอบเหมือนกัน แล้วเวลาสมมติเปิดเข้ามาในห้องนอนใช่ไหมเราจุดเทียนเอาไว้แล้วตามมุมต่างๆ ในห้องน้ำเราก็มีเทียนจุดเอาไว้แล้วกลิ่นมันจะช่วยบิวบรรยากาศนะครับแล้วก็เธอเหนื่อยไหมวันนี้มาอาบน้ำด้วยกันเดี๋ยวฉันถูหลังให้เดี๋ยวฉันฟอกสบู่ให้ ชวนแบบเขินๆชวนแบบตลกตลกทีเล่นทีจริง แล้วเราก็แก้ผ้าเดินนำขบวนเข้าไปก่อนเลยระหว่างที่เราแก้ผ้าอาบอยู่ แฟนเราเดินเข้ามาเราก็จะได้อาบน้ำด้วยกันแล้ว หรือบางทีแฟนเราเข้าไปก่อนกำลังอาบน้ำอยู่เราก็ถอดเสื้อผ้าเดินตามเข้าไปเลยนะฮะอาจจะไม่ต้องขอไม่ต้องชวนก็ได้แบบตามเข้าไปเองเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับแต่อย่าลืมปิดไฟก่อนเพื่อสร้างความโรแมนติก พอเข้าไปถึงนะผมแนะนำถ้าบ้านคุณเป็น shower ใช่ไหมเปิดฝักบัวอยู่ใช้น้ำอุ่น น้ำอุ่นมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกสยิวให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายสบายเวลาเราอาบน้ำอุ่นด้วยกันนะ ยิ่งถ้าบ้านไหนมี rain shower ยิ่งเจ๋งเลย น้ำอุ่นมันลดเลือนร่างเราลดร่างกายเราลดร่างกายเขาเนี่ยหนึ่งนะภาพที่เห็นดูเซ็กซี่ การสัมผัส มือเราเนี่ยเวลาลูบไล้ถูขี้ไคลขัดให้แฟนหรือถูสบู่ให้แฟนเวลาเปียกๆอยู่เนี่ยความลื่นจากฟองสบู่ ความผิวไหวการลูบไล้เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งถูกกระตุ้นอารมณ์รักนะฮะตัวเราก็ตื่นเต้น ตัวเขาก็ตื่นเต้น จังหวะที่ถูสบู่ให้กันแล้วกันเนี่ยต่อให้เป็นคู่ที่อยู่กันมานานเป็นปลาร้าค้างปีก็ตามเนี่ยนะฮะเวลาได้อาบน้ำด้วยกันในน้ำอุ่นๆ แล้วแบบถูสบู่เป็นลื่นๆลูบไล้ลูบไล้เฮ้ยมันบิ้วมันบิ้วนะและยิ่งถ้าเรารู้จุดสำคัญนะว่าผู้ชายเนี่ยเราต้องฟอกสบู่ตรงไหน ต้องลูบยังไงต้องถูยังไง แล้วเขาจะปึงปังคึกคักขึ้นมาเนี่ยโอ้โหยิ่งแบบยิ่งเด็ดนะฮะบางคนบอกโค้ชหนูไม่รู้ หนูไม่รู้หนูไม่เคยมาเรียนกับผมได้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Advanced Max คอร์สนี้จะมี 1 บทเรียนสอนเรื่องวิธีการอาบน้ำให้คนรักนะครับทั้งยืนอาบทั้งนั่งอาบ ทั้งอาบในอ่าง ทั้งใต้ shower เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะวิธีการฟอกสบู่ถูสบู่ ผมสอนแบบละเอียดเลย feeling เหมือนแบบเวลาผู้ชายหนีไปเที่ยวเลยไปลงหม้อสุกี้ไปอ่างไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมเอาเทคนิคเหล่านั้นมาสอนสาวๆอยู่ในคอร์สนี้ Best Advanced Max นะครับคอร์สนี้นะจุใจมากมีครบทุกเนื้อหาเลยนะฮะ10 บทเรียนไม่ซ้ำกันนะครับบทเรียนที่ 10 จะเป็นเรื่องของการอาบน้ำในคอร์สนี้ผมจะสอนอย่างละเอียด และสาวๆจะได้เรียนรู้เลยว่า ทำไมผู้ชายบางประเภท หรือผู้ชายบางคนถึงชอบหนีไปอาบน้ำนอกบ้าน ทีเนี้ยถ้าเราทำเป็นแฟนเราก็ไม่ต้องหนีไปอาบน้ำนอกบ้านแล้วเพราะว่าเมียที่บ้านก็อาบให้ได้ แถมยังอาบให้ดีรู้เทคนิค รู้จุดลับรู้โอ้โหความซ่อนเร้นต่างๆ ที่บางทีอาจจะเก่งกว่าผู้หญิงที่อาบน้ำนอกบ้านอีก คือถ้าเราทำสิ่งยากๆพวกนี้ได้ หรือสิ่งที่บางทีแบบเฮ้ยมันต้องแลกกับความเขินอาย แล้วเรายอมที่จะทิ้งความเขินอายไปแล้วลองลงมือทำดูเนี่ยแฟนเราอาจจะอยู่ติดบ้านมากขึ้น แฟนเราอาจจะติดใจเรามากขึ้นไอ้ passion หรือเสน่หาที่มันเริ่มจางหายที่มันเริ่มเบื่อหน่ายกันเนี่ยนะฮะมันอาจจะคืนกลับมาใหม่ กลายเป็นว่าเฮ้ยต่อไปนี้พอแฟนเราจะอาบน้ำต้องเรียกเราเข้าไปอาบด้วยทุกครั้งเลย หรือว่าไหนวันหยุดอยู่บ้านไม่มีอะไรจะทำชวนกันอาบน้ำสนุกดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าบ้านเราสมมติบ้านเราฐานะธรรมดาบ้านเราไม่ได้หรูหรามากไม่ได้มีอ่างอาบน้ำแต่ถ้าบ้านใครมีอ่างอาบน้ำก็ดี แต่ถ้าไม่มีนะหาโอกาสสักเดือนละครั้งหรือ 2-3 เดือนครั้ง ชวนกันไปนอนโรงแรมอาจจะไปเที่ยวชายทะเลก็ได้ หรือจะไปภูเขาไปอะไรก็ได้ แต่เลือกโรงแรมที่มีอ่างอาบน้ำเพราะอะไรรู้ป่ะการที่เราเป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันเนี่ยเราได้อาบน้ำในอ่างร่วมกันเนี่ยมันโรแมนติกสาวๆลองคิดดูนึกถึงฉากรักในหนังฝรั่ง นึกถึงฉากรักในซีรีส์เกาหลีที่เวลานางเอกกับพระเอกอยู่ในอ่างแช่น้ำอุ่นอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีฟอง bubble bubble เล่น bubble กันเฮ้ยแค่นึกภาพมันก็น่ารักแล้วอะมันก็โรแมนติกแล้วมันก็ บิวอารมณ์ได้ดี ใครอยากเรียนรู้เทคนิคมากกว่านี้ทักมาเลยที่ Line @trainervic ผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ Best Advanced Max แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ 10 บทเรียนครบทุกอย่างครบทุกเรื่องที่ผู้หญิงควรรู้เกี่ยวกับเรื่องบนเตียงบางคนบอกโค้ชครับไม่เคยเรียนกับโค้ชเลยค่ะซื้อคอร์สไหนดี ควรเริ่มจากคอร์สไหนดี ผมบอกเลยว่าคุณควรเริ่มจาก Best Advanced Max เพราะเป็นคอร์สที่แบบครบวงจรจริงๆ รอบรู้เรื่องบนเตียงครบรสชาติ สนใจทักมา LINE @trainervic นะครับ แล้วเจอกันครับ